งยุตานิพุทธาธิภาสิตานิพนามาเส กุโสยถาทุกขหิโตหัตเมวานุกันตเต สามัญญังทุปรามัทังนิรยาโยปกันตเต ยาคาที่โมคนจะถอนแล้วจับไม่ดี ยอมบาดมือผู้จับชนาย การบวชถ้าปฏิบัติไม่ดี ยอมถูกฉุดไปนรกได้ฉันนั้น สหโย อาโยคุโลมพุนโต ตาโตอาคิสิคุปโม ยันเตพลเชยยาทุสีโลลัตตาปินดังอาสัญญาโต ภิกษุกลืนกินก้อนเหล็กที่ลูกแดง ยังดีเสียกว่าเป็นผู้ทุศีล ไม่สำรวมระวังแล้วกลืนกินก้อนข้าวของชาวบ้าน
ยา
ยาสกาสติกายคตาสติอภามิตาอภาหุลิกตา ลัมบติตาสมาโรโอตารังลัมบติตาสมาโรอารัมมานัง ภิกษุไม่เจริญกายคตาสติอยู่เป็นประจำแล้ว ย่อมตกเป็นทาสของมาร มารย่อมอยู่เหนืออารมณ์ สันเดยาเมยาโอมัตโตอันไทหามาเนนวัตเก สากายทิติปหานายสโตภิกขุปริภเช ภิกษุควรมีสติละความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตน งดเว้นดังคนถูกแทงด้วยหอกหรือถูกไฟไหม้ศีรษะ เอกาสนังเอกาสายังเอโกจรมัตันทิโต เอโกธัมมยมัตตานังวานันเตระมิโตสิยา ภิกษุควรนั่งคนเดียวไม่เกียจคร้าน จาริกไปคนเดียวฝึกหัดตนคนเดียว ควรเป็นผู้ยินดีในการอยู่ป่า สาโต ภิกขเวภิกขุวิหารายสัมปชาโน อายังอมะกังอนุสาสนี ภิกษุทั้งหลายภิกษุพึงเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ นี้เป็นคำสอนของเราสำหรับเธอทั้งหลาย สันลาเปนิสิตาคังคปานินาปันติโตอภิปิสาจโทสินา องคเตชังอุระคังปิอาทิเสเทเอโกเอกายปมุทายนาลเป บัณฑิตพึงเจรจากับบุรุษผู้มีดาบอันคมกล้า พึงเจรจากับปีศาจผู้ดุร้ายแม้จะพึงเข้าไปนั่งใกล้งูพิษร้าย
แต่ไม่ควรเจรจากับหญิง
แต่ไม่ควรเจรจากับหญิงตัวต่อตัวเลย อัมปมันตาสติมโต สุสีลาโหตาภิกขโว สุสมาหิตาสักขปาสจิตตมนุราคาทา ภิกษุจงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติมีศีลอันดี จงมีความดำริตั้งมั่นตามรักษาจิตของตนเถิด ธัมมาราโมธัมมรโตธัมมังอนุวิจินตยัง ธัมมังอนุจรังภิกขุสันธัมมานะปริหายติ ภิกษุผู้มีธรรมเป็นที่ยินดี ยินดีแล้วในธรรม ค้นคว้าธรรม ระลึกถึงธรรม ย่อมไม่เสื่อมจากพระสัทธรรม สินจาภิกขุอิมังนาบังสิตาเตละหุเมสติ เชนตวาราคันจะโทสัญจะตโตนิพพานาเมหิสี ภิกษุเธอจงบิดเรือนี้ เรือที่เธอบิดแล้วย่อมเบาจากถึงเร็ว เธอตัดราคะและโทสะแล้ว จากถึงนิพพานในภายหลัง ภิกขุสัมมามิหารายุงอสุญโยโลโกอรหันเตหิอัจจา ภิกษุเหล่านี้พึงเป็นอยู่โดยชอบ โลกจะไม่พึงว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลาย สมาธิงภิกขเมภาเวทัสมาหิโตภิกขเมภิกขุยถาภูตังปชานาติ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุผู้มีใจตั้งมั่นแล้ว ย่อมรู้เห็นตามความเป็นจริง โสอัตตโกนโตสติมาสุขังภิกขุวิหาหิสิ ภิกษุผู้มีสติคุ้มครองตนแล้วย่อมอยู่เป็นสุข สตินจักวาหังภิกขเมสัพพัตติกังบาทามิ ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า สติมีประโยชน์ในที่ลับทั้งปวง เอเต ด้วยประการฉะนี้แล หันธรรมยังพาหุการานิพุทธาธิภาสิตานิพนามาเส นิทินังปปวาตารังยังปัจเจวัจทัสนัง นิคายหาบาทิงเมธามิงตาติสังบันนิตังภะเช ตาติสังภจมานัสสะไสโยโหตินาปาปิโย คนเราควรมองผู้มีปัญญาใดๆที่คอยชี้โทษ และกล่าวคำขนาบอยู่เสมอไปว่าผู้นั้นคือผู้สีขุมทรัพย์หลาก ควรคบหากับบัณฑิตที่เป็นเช่นนั้น เพราะเมื่อคบหากับบัณฑิตเช่นนั้นอยู่ ย่อมมีแต่คุณนั้นประเสริฐส่วนเดียวไม่มีเสื่อมเลย นาเตนะอหังอานันทตถาปรกมิสา มิ ยาถาคุมปการโร อามะเกอามะกะมันเต อานนท์ เราจะไม่พยายามทำกับพวกเธออย่างทนุถนอม เหมือนพวกช่างหม้อทำแก่หม้อที่ยังเปียกยังดิบอยู่ นิไคหานิไคหังอานันทวาคา มิปะไวหาปะไวหังอานันทวาคา มิ โยสาโรโสทัสสติ อานนท์เราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด อานนท์เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุด ผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้ ยังภิกขเวสัทธารากรณิยังสาวกานัง อิเตสินาอนุกัมปะเกนะอนุกัมปังอุปานดายกตังโวตังมายา ภิกษุทั้งหลาย จิตอันใดที่ศาสดาผู้เห็นโด แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลาย จิตอันนั้นเราได้ทำแล้วแก่เธอทั้งหลาย เอตานิภิกขเวโรกโมลานังเอตานิสุญญาคารานิ ภิกษุทั้งหลายนั่นโคลนไม้ทั้งหลาย นั่นเรือนบ้างทั้งหลาย ภิกขเวมาปมาทธา ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลส อย่าได้ประมาท มาปาจาวิปติสาริโนอหุวันโท เธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย อายังโบอามากังอนุสาสานี นี้แลเป็นวาจาเครื่องพร่ำสอนเธอทั้งหลายของเรา นาเยทังภิกขเมพรหมจริยังมุสติ สนกุหนาทังนะสนลปนาทังนะลาภสกาลโล กานิสังสัทธังนะอิติวาทัปปโมคคานิสังสัทธังนะอิติมังสโนชานาตุ ติ ภิกษุทั้งหลาย เราประพฤติพรหมจรรย์นี้ มิใช่เพื่อหลอกลวงคน เพื่อให้คนบ่นถึง เพื่อผลคือลาภสักการะและชื่อเสียง เพื่อเป็นเจ้าลัทธิหรือเพื่อให้คนทั้งหลายรู้จักเราก็หาไม่ได้ อันตะโคหิทังภิกขเมพรหมจริยังมุสติ สังบาราทังปานานาทังวิราคัตังนิโรธัตถัง ภิกษุทั้งหลาย แต่ที่แท้แล้วเราประพฤติพรหมจรรย์นี้ เพื่อความสำรวมระวังเพื่อละกิเลสเพื่อคลายกิเลสและเพื่อดับกิเลสเท่านั้น โยโกอานันทภิกขุวาภิกขุณีวาอุปาสโกวาอุปาสิกาวา อานนท์ ผู้ใดจะเป็นภิกษุก็ตามเป็นภิกษุณีก็ตาม เป็นอุบาสกหรือเป็นอุบาสิกาก็ตามที ธัมมานุธัมมปฏิปันโนมิหรติสามีจิปฏิปันโนอนุธัมมจาริ ข้าเป็นผู้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ โสตถาคตังสกโรติกรุกโรติมาเนติปูเชติปรมายา ปูชายา ผู้นั้นแล ชื่อว่าได้สักการะได้ให้ความเคารพนับถือและบูชาเราตถาคต ด้วยการบูชาอย่างสูงสุด เอนเต ด้วยประการฉะนี้แล